ดีจุงกะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดหยังครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มยำเครื่องในหมูครับพี่น้อง นี่ซื้อมาแบบเป็นตอนๆ เขาลวกมาแล้วครับ เฮามาซอยๆ แล้วก็มาต้มอีกเทื่อหนึ่งครับ แล้วก็ล้างเกลือ ล้างน้ำส้มสายชูครับพี่น้อง นี่เลย กินได้แล้วครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง นี่คือน้ำต้มพริกเผาครับพี่น้อง ใส่คนอร์ลงไปแล้วครับ ต่อไปก็เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้อง ใส่ไปเลยหนักๆ แล้วก็มีพริกสดลอยน้อยหนึ่งครับพี่น้อง รอน้ำเดือดครับพี่น้อง ใส่นี่ต้องล้าง ล้างให้หายคาวครับพี่น้อง ว่ามันจะคาวครับพี่น้อง นี่ครับ แนวกัดคาวครับพี่น้อง น้ำเก๊กฮวยครับพี่น้อง ว้า แซ่บเนาะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วครับ ใส่ที่เฮาล้างต้มล้างหลายๆ รอบแล้วครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องในครับ มีทั้งตับ มีทั้งปอด มีทั้งไส้ใหญ่ มีทั้ง โอ้ หลายอย่างครับพี่น้อง อธิบายบ่เบิด ใส่ลงไปเลยครับ น้ำเดือดจักหน่อย ใส่มะขามเปียกลงไปพี่น้อง ใส่มะขามเปียกอย่าบ่ต้องใส่หลายครับ เพราะว่าเฮาสิบีบมะนาวครับ มันสิหอมกว่าครับพี่น้อง แซ่บนัวครับพี่น้อง รอเดือดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ น้ำเดือดคักเดือดแน่ครับพี่น้อง โอ้ เดือดคักเดือดแน่ครับ ต่อไปใส่อิหยังครับ กระเทียมทอด หอมทอด พริกแห้งทอดครับพี่น้อง จัดลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เริ่มเข้มข้นแล้วครับ ต่อไปเป็นหยังครับพี่น้อง ใส่รสดีครึ่งช้อนพอครับ อันนี้อูมามิ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ต่อไปซิมเบิ่งครับพี่น้อง ซิมเบิ่ง อู้ แซ่บแล้วพี่น้อง <coughs> ใส่หยังต่อครับ บ่ต้อง ต้นหอมผักชีบ่ต้องใส่อยู่นี่ครับ ตักออกใส่ถ้วยครับก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดไปแจกใครครับ เฮ็ดกินเองมันต้องใส่ถ้วยก่อนครับ มันสิบูดครับ แบบนี้เลยครับ นี่เลยครับพี่น้อง บีบมะนาวลงไปครับพี่น้อง จวด อู้ ส้มสุดยอดครับ เดี๋ยวๆๆ แก้คาวก่อนพี่น้อง แก้คาว แล้วก็ต้นหอมผักชีแควเรือครับพี่น้อง สีแล้วครับ อันเสร็จสิ้นครับพี่น้อง จวดๆ ครับพี่น้อง